โอเคครับนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะเข้าสู่ช่อง Winzdyck Channel นะครับผมนะ ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นคลิป replay เหมือนเดิมนะครับนะแต่ว่าไม่ได้มาดู replay ผมนะครับแต่ว่าจะมาให้ทุกคนดู replay ของตัว carry Capheny นะครับนะว่าต้นเกมเนี่ยเขาเล่นยังไงนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่า Capheny ตัวนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะในเกมนะก็คือประมาณ สองถึงสาม นาทีเนี่ยฆ่าไปแบบ Legendary เลยนะเจ็ดตัวแล้วนะครับนะก็ผมอยากให้ทุกคนมาดูนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับในเกมนะซึ่งโหดมากๆนะครับบอกเลย ก็มาดูนะครับว่าเขาเล่นยังไงนะครับเกมก็เหมือนจะบวกๆนะครับก็ทรงๆนะครับเป็น Capheny นะครับเจอเทวนะครับก็มีหน้าเกี่ยวมาให้ตรงนี้นะครับก็โหไล่ยิงไล่ยิง first blood นะครับโหแล้วฆ่าลิสได้สอง double kill นะโอ้โหบอลเลยช็อตนี้มาแกงก้ากับ Capheny ครับเรียบร้อยล็อกซี่ก็น่าจะไม่รอดเช่นกันเรียบร้อยนะสอง kill นะครับในเวลาหนึ่งนาทีนะเดี๋ยวผมจะเปิดสกอร์ให้ดูนะครับเนี่ยสองศูนย์หนึ่งนะครับไอเทมชิ้นแรกที่เขาออกก็เป็นรองเท้ากันซีซีนะครับส่วนพลังแฝงก็อ่าน่าจะเป็นตัวของเอลนะครับแล้วก็เป็น Recovery Plus นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับพลังแฝงบอกเลยว่าโหดมากนะครับเฟนี่คนนี้นะครับอันนี้เพนผมก็มาทำ damage ไว้นะแต่ว่าไม่ตายจริงๆนะครับโอ้โห Capheny ไล่เก็บงานครับโอ้โหหนึ่ง kill เรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมมาติดไปแล้ว <laughs> ขอหน่อยขอหน่อยแหมเราทำเครดิตไว้ก็ต้องขอหน่อยนะฮะอันนี้ก็ Capheny ก็ไล่ยิงนะครับเรียบร้อยนะ onslaught แล้วนะครับสองนาทีสิบเจ็ดนะฮะทำ kill ไปแล้วสี่ kill นะครับตรงนี้เหมือนจะตีมังกรแต่ว่า ลีเลน่ากับซินเทียมานะครับดูครับแล้วเขาทำยังไงฮะไล่ยิงครับไล่ยิงโหไล่ยิงครับโหไม่เกรงกลัวนะฮะตอนนี้เรียบร้อยนะ Bloodbath นะครับแล้วซินเทียไม่มีแลกเลือดเรียบร้อย double kill นะฮะโอ้ kill ไปแล้วปะเนี่ยเนี่ยครับหก kill ครับคุณผู้ชมบอกเลย Capheny เกิดจัดๆนะครับแล้วมาเทวนาถตรงนี้โดน slow แบบนี้น่าจะ จี จี หรือเปล่าเรียบร้อยเทวนาถโดนนะ Legendary นะครับคุณผู้ชมสองนาทีห้าสิบวิตรงนี้ Legendary ครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะเจ็ด kill นะครับในเวลาสองนาทีห้าสิบวินะครับในแผนปัจจุบันด้วยนะผมบอกเลยผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับตอนแรกที่เล่นกันผมก็คิดว่าเอ้ยน้องมันขำขันนะฮะโหคือฆ่าไปสิบตัวในเวลาสามนาทีครับทุกคนแล้วคือสิบศูนย์คือทีมผมได้หมดเลยไงนะครับนี่ก็เป็นพลังแฝง Capheny นะเผื่อใครอยากเอาไปลองใช้นะนะครับประมาณนี้ก็แคปแคปไว้แล้วกันนะครับ <laughs> อ่าอันนี้ก็มาเอามังกรนะครับ เรียกได้ว่าเดินแบบว่าเหมือนเป็น carry แบบว่าไม่กลัวอะไรเลยนะก็เดินใส่ใส่ใส่เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น Capheny ด้วยนะครับต้นเกมก็เป็น comp ที่โหดอยู่นะ นะครับ นี่ก็เดินมานะครับอ้าว เพิ่งบอกไปว่าคิวโหด <laughs> โดนลิเลียนา shutdown ไปแล้ว <laughs> ครับอย่างนี้ช็อตนี้ผมก็กะว่าจะมาเอาลิเลียนาแต่ว่าโดนล็อกซี่สู้ชีวิตกลับนะจับผมเลย ผมนี้แทบจะร้องไห้นะครับ อันนี้ก็ การบวกไม่มีอะไรนะครับ ข้างบนก็เป็นซีเนเทียกับอเลนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะสู้กันยังไงเหมือนกันดูดิ บัม นะ โอ้โหกด เอ คิว ช็อตนี้นะครับอเลนสวยมากจริงๆเป็นการ trade ไปนะ มาดู Capheny ของเรากันต่อดีกว่านะ เจอสองต่อหนึ่งนะครับแต่การเงินเนี่ยฉีกไปแล้วนะการเงินนี่ฉีกไปประมาณเกือบ สามพัน โกแล้วนะครับ บอกเลยว่าฉีกยับนะครับฉีกยับซึ่งเทวนาตอนนี้เพิ่งเงิน หนึ่งพันแปดร้อย นะ ถ้าเจอกับ Capheny ก็คือโหแฮมยับนะครับ โอ้ตรงนี้บวกกันอีกแล้วบวกกันอีกแล้วโอ้โหมีหน้าเกี่ยวมาช็อตนี้สวยมากแล้ว Capheny ได้ยิงโอ้โหบอกตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ มาแกงก้ากด ulti ช็อตนี้ last shot ให้สุดสวยจริงๆ Capheny น่าจะกำหมัดนะเมื่อกี้ แล้วลิเลียโดดออกมาช็อตนี้แต่เหมือนจะพลาดนะครับแล้วโดนยิงกับไปเลเซอร์แล้วยังโดนเอลยิงอยู่เรียบร้อย shutdown ลิเลียน่าไปแล้วยังไงครับบอลลิเลียเกือบตายนะ ดียังมีฮิวนะครับของมีน่าให้นะ ส่วนอันนี้ก็ได้ป้อมบนไปนะครับเกมนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเหงามากนะครับนั่งเหงายาวๆเลยครับเนี่ย เหงายาวๆนะฟาร์มยาวๆ Capheny ทำเกมไปหมดแล้วฮะ แต่ช็อตแต่เกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าซินเนเทียกับผมเนี่ยคือแบบว่าหลายช็อตมากนะครับที่แบบว่า <laughs> เขาหายตัวแล้วผมไปกดใบ้ใส่เขานะครับ อันนี้ผมก็หาจังหวะเข้านะครับแต่มันหาจังหวะเข้ายากมากนะฮะ กด ulti ไปฟึบปั๊บปุ๊บโอ้โหตรงนี้เรียบร้อยนะครับแล้ว Capheny ก็ไล่เก็บงานครับปั๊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 บดูครับดูดู Capheny ไล่ยิงครับ Capheny ไล่ยิงโอ้โหไล่ยิงเป็นลูกเลยฮะ เรียบร้อยนะครับ แล้วมาเกนก้าก็ไปเก็บลิเลน่าตรงกลางได้อีกหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็เป็นลิเลน่าป่าอีกแล้วนะผมว่าภาพมันคุ้นๆนะลิเลน่าป่าเนี่ย <laughs> ดูดูโอ้โหไล่ยิงโอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมหก kill กับ สิบห้าสกอร์ตรงนี้ของ Capheny ครับก็คือ ค่าเก้านะครับ assist หกนะ โอ้โหดมากนะครับ เลนได้ป้อมบนไปอีกหนึ่งนะฮะ ซึ่งเซนิเทอร์ offlane เนี่ยผมก็แอบแปลกใจเหมือนกันผมไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะ ตั้งแต่แบบ patch นู้นเลยนะครับแบบซินเทียที่แบบว่าเอาไปเลนข้างได้กดฟอเรติโน่ฮะ นี่ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับ ล็อกซี่โดนอีกแล้วนะฮะ นี่ระเบิดมังกรแบบไวมากครับ Capheny เรียบร้อยเกมนี้นี่ ยี่สิบต่อห้า ครับ บอกเลยว่าเกมนำจัดจัด แล้วดู Capheny เดิน โอ้โห แบบไม่เกรงกลัวใดๆบนโลกใบนี้นะฮะ ไล่ยับยับนะครับ แล้วก็ฟาร์ม ทุกอย่างเท่าที่ฟาร์มได้นะฮะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห เป็นไง โอ้โห โอ้โห บอกเลยมาเกงก้าร้านอีกแล้วนะฮะ น่าจะกำหมัดอยู่ช็อตนี้ Capheny นะครับ โหแล้วดูไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง โอ้โห ดูดิ ดูดิ ทุกคน โห โหดจัดๆนะครับ ช็อตนี้น่าจะลงไปเอา tower ด้านล่างนะฮะ อ่ายึกยักยึกยัก ใครอยากจะได้ buff ฟ้า ใครอยากได้ buff ฟ้า เรียบร้อยนะครับ ช็อตนี้ผมเอาตีเข้าไป ปั๊บปุ๊บ โอ้โห หมดทีมนะครับ เรียบร้อยนะ ซินเนเทีย เอ๊ะ หายอยู่ เอ๊ะ ซินเนเทียอยู่ไหนนะ เอ๊ะ <laughs> เนี่ยครับ คือซินเนเทียมัน มันโดนผมอย่างเงี้ยสองรอบ ประมาณสองสามรอบได้ ที่แบบโดน skill สองแล้วก็ตายนะฮะ แบบหายตัวอยู่แต่ว่าโดน skill สองทำ damage ใส่นะครับ เอาติมาเทลตรงนี้ต้องโดนเรียบร้อยนะฮะ เทลอันนาสนะครับ โดนเข้าไปดีนะฮะ Capheny ก็ สิบเอ็ดหนึ่งเก้า นะครับ ตั้งแต่โดน shutdown ตรงกลางไปก็ไม่โดนอีกเลยนะฮะ แถมไล่ฆ่าชาวบ้านเขาเหมือนเดิมด้วยนะครับ ประเด็น หนักกว่าเดิมอีกนะฮะ บอกเลยว่ารวยมากๆนะครับ ตอนนี้ก็การเงินเนี่ยฉีกออกไปประมาณ เจ็ดพันสามร้อย เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วนะ ซึ่งห่างกับผมไม่เยอะนะครับ ห่างกับผมแค่หลักร้อยเองนะ หลักร้อยเท่านั้นเองครับ แล้วดูโหไล่ยิงไล่ยิง โหโหดูดิ ล็อกซี่แบบไม่ได้จับอะแทบไม่ได้จับเลยนะครับ อเลนเกาะหัวลิเลน่าไปตรงกลางนะครับ โดนเทโอนาตันออกไป แต่ว่าโอ้โห Capheny ไล่ยิงอยู่ ไล่ยิงอยู่ แล้วยังไง ไล่ยังไง ไล่ยังไงต่อนะครับ มาดูเพลงของผมครับ นี่ครับ ช็อตไฮไลท์ครับ โดนอีกแล้ว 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 นะฮะ นะครับ ช็อตนี้ก็จริงๆมันจบได้นะครับ แต่ว่าเหมือนอยากจะ อยากจะคิวกันต่อนะครับ ซึ่งอเลนบอกว่าเพื่อนได้โปรดจบที่เถอะนะครับ แต่ Capheny บอกยัง ยังก่อนฮะ มาเอามังกรก่อนนะครับ บอกว่าเกมนี้ขอเล่นนานๆ ขอเล่นนานๆนะฮะ ก็คลิปนี้เนี่ยเผื่อแบบว่าบางคนที่หัดเล่น Capheny อยู่ก็เอาไปดูเป็นตัวอย่างได้นะครับนะ ไอเทมอะไรเงี้ยก็เอาไปดูได้นะว่าเขาออกอะไรบ้างนะเนี่ยไอเทมก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็แคปเอาไปได้นะฮะ ส่วน spell เนี่ยผมแนะนำสองอย่างนะ ก็อาจจะมี sprint นะครับ แต่ว่าก็จะมีอันนึงที่เขานิยมกันก็คือ flicker นะครับ โอ้โหโหดมากเลยเนี่ย เกมนี้เนี่ยบอกตอนแรกว่าจะดู replay ตัวเองนะ แต่ว่า replay Capheny โหดกว่านะฮะ โหดกว่าเยอะเลยนะครับของผมดูเป็นเพนง่องง่องแง่งไปเลยอ่ะง่องแง่งแบบ เด็กน้อยเลยนะครับ นี่ก็โอ้โหเรียกว่าวิ่งไปช่วยเพื่อนนะครับ โหอเลนอเลนบอกว่าจบทีเถอะเพื่อนได้โปรดจบทีนะฮะโหเดินมายิงอย่างแรงนะครับ ยิงเซเนเทียเม็ดเดียวหายไปเลยนะฮะ โหเดี๋ยวดูเดินใส่อลิสโอ้โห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 อลิสบอกแม่ช่วยหนูด้วยโอ้โหหนูต้านไว้ไม่ไหวแล้วเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับตีเทวนาถไปช็อตนี้ อะไรค่าล็อกซี่โอ้ โหดจริงๆนะครับ Capheny คนนี้นะ ก็ ใครอยากดูเป็นแนวทางการเล่นก็ดูไว้เลยแล้วกันนะครับแต่ว่าโหดจริงนะครับต้นเกมเจ็ด kill นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือสองนาทีห้าสิบใช่ไหม นะครับใครเคยได้ kill เยอะกว่านี้แล้วก็นาทีที่เร็วกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างด้วยนะแต่ว่านี่คือ คนที่ kill เยอะสุดเท่าที่ผมเห็นตั้งแต่ re-rank มานะ re-rank มาก็เนี่ยคนนี้ผมเห็นเยอะสุดแล้วนะครับ จากที่แบบว่าเจอมากับตัวเองนะ ครับก็มาดูสกอร์ Capheny นะครับกวาดทุกรางวัลเลยนะครับนะก็ มีทั้งนะครับ Legendary นะครับ Triple Kill นะฮะสังหารมากสุดในทีมนะครับ มีอะไรอีกครับความเสียหายสูงสุดนะครับการเงินเยอะสุดทำลายป้อมเยอะสุดนะ นะครับก็นี่คือสกอร์ของเขานะก็ค่าสิบหกครับตายหนึ่ง assist สิบสองนะครับนะสกอร์ เอ็ม วี พี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมนะแล้วก็ item นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วน damage ก็นะฮะทำ damage ไป หนึ่งแสนสองหมื่น ครับนะ damage ก็ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ teamfight ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับนะส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะวันนี้ผมก็พอแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ
따라라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby.